ครับผมสวัสดีครับช่องสมเกียรติชาแนล ตอนนี้สิพาพี่น้องมาเบิง การนึ่งปลานะครับนึ่งปลาแบบลาวๆนะครับ ซึ่งวัตถุดิบของเฮาก็จะมี ปลานะครับ ปลานิลโตใหญ่เติบอยู่ประมาณ5-6ขีดนะครับ แล้วก็จะมีพวกเครื่องมันก็คือเป็นพวกแครอทนะครับมันจะนึ่งใส่แครอท ใบมะกรูดแล้วก็ฟักทองนะครับซึ่งคุณในบอนเพิ่นเจ้าเก่านะครับ เป็นคนหนึ่ง นี่นะครับ จัดเรียงอย่างสวยงามนะครับ จะเรียงเบิ่งว่าเพิ่นสิใส่ผักหยังนะครับนะ นึ่งปลานี่บ่มีสูตรตายตัวนะครับไผมักผักหยังก็มานึ่งใส่ได้นะครับ
อันนี้มี
กฎเกณฑ์ก็คือว่าเอาปลามานึ่งแค่นั้นล่ะ คันบ่แม่นเอาปลามานึ่งเขาเจ้าก็บ่เอิ้นนึ่งปลาเนาะเพิ่นสิเอิ้นไก่นึ่งไปประมาณนั้น หมูนึ่งไก่นึ่ง <laughs> เว้าอีกถึงอีกเนาะ FC บางคนว่าน่ะ อันนี้เพิ่นก็เลี้ยงผักของเพิ่นอย่างสวยงามนะครับ อันนี้เป็นผักกาดผักกาดหยังฮะ
กาดกวางตุ้ง
ผักกาดกวางตุ้ง ผักกาดกวางตุ้ง
หม้อก็ควันขึ้นแล้วจ้ะ
อันนี้หม้อซึ่งเพิ่นก็ค้างไว้ระดับหนึ่งแล้ว หม้อซึ่งเพิ่นก็ค้างไว้เนาะ อุ่นไฟวอร์มไฟไว้ ระหว่างเพิ่นเตรียม จากนั้นมีหยังก็เอามาใส่ครับมาใส่ในหม้อนี่ โอ้ ครับ อาจสิได้ยินเสียงวัยรุ่นแหน่หน่อยหนึ่งเด้อครับเพราะว่าบ้านอยู่ติดถนนครับ ติดถนน ถนนใหญ่ครับ อาจจะรถเขาเจ้าใช้ความเร็วก็บ่เท่าใดดอกครับแต่ว่ารถที่มันเสียงดังนะครับ
ผักกันจองค่ะผักกันจอง
ครับอันนี้เพิ่นเอิ้นผักกันจองเพิ่นก็เอาใส่นำเด้อครับเด้อ
เฮาเอาผักที่มันบนมันนานสุกก่อนลงข้างล่างเด้อค่ะ เฮาก็เอาผักที่มันสุกง่าย ง่ายก็ผักกันจองขึ้นบนข้างบนจ้ะ
คุณในบอนก็ว่าเอาผั กนานสุกให้เอาลงลมผักสุกเร็วเอาไว้เทิงๆแม่นบ่ครับคุณในบอน
แม่นแม่นจ้ะแม่น
อันแม่บ้านเพิ่นเฮ็ดกับข้าวเก่งๆครับ อันสำหรับผมดอกหว่าแต่ว่าคนอื่นจะจักสิว่าจั่งใดบุ กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ต้องกินคือว่าหั่นบ่ อันนี้เพิ่นใส่ไปแล้วเห็นบ่ครับ
อันนี้ก็เสียปลาลงจ้ะ
ครับพอมาถึงตอนนี้เพิ่นก็สิเอาปลาขึ้นยองนะครับ
ค่ะ ค่ะปลาลงหย่องผักเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ
มันบ่อันนั้นโพดบ่ไอ้บอน
ค่ะ รวมเป็นหยังไงสิเฮ็ด
เอาผักออกข้างๆบ่ได้บ่
บ่เป็นหยังเดี๋ยวมันก็ยุบ
เหรอ
ผักยุบเร็วนี่
ครับ ตอนนี้
ขออนุญาตใส่มือเด้อค่ะ เอาผักใบมะกรูดค่ะ ใบมะกรูดกะยองบนปลาเนาะค่ะ ยองให้มันหอมจ้ะ ให้มันหอมใบมะกรูดจ้ะ บ่มีผักอีตู่ค่ะ ไปตลาดก็บ่มีผักอีตู่ค่ะ หน้านี้มันหน้าฝนมันบ่ค่อยงามจ้ะค่ะ ใบมะกรูดยอง
ครับผม
แล้วก็ปิดค่ะ
ตอนนี้ก็ถึงเวลาต้องปิดเนาะ
ปิดฝาจ้ะ
ปิดฝาไว้เพื่อให้มันร้อนนะครับ
ปิดฝาไว้
แต่รอเพิ่นว่าบ่ต้องห่วงที่ว่ามันยังบ่แน่นนะ เพราะมันถืกไอร้อนผักของเฮาก็สิยุบนะครับ
ก็เรียบ ตอนนี้ เรียบร้อยจ้า
ตอนนี้
เดี๋ยวรอปลาสุกเด้อค่ะ แป๊บนึง
รอปลาสุกแล้วเฮาก็สิได้กินนะครับ ขั้นตอนต่อไปเพิ่นก็สิได้ตำน้ำจิ้มนะครับ ซึ่งน้ำจิ้มกำลังเตรียมวัตถุดิบอยู่นะครับ รอชิมนำกันนะครับ FC ครับผม ครับผม หลังจากเฮานึ่งไว้ประมาณ 25 นาทีนะครับ หรือครึ่งชั่วโมงนะครับ ผมก็ปิดแก๊สแล้วก็มาเบิ่งความน่ากินน่ารับประทานของเพิ่น อ่ะ คุณแม่บอนก็ยกลงมา ยังร้อนเผาอยู่นะครับ
ใบมะกรูดหอมมาก แทนใบมะกรูด แทนใบผักอีตู่เลยค่ะ
ครับ
แทนผักอีตู่
วันนี้น่ารับประทานเนาะ แล้วก็แตงมาใส่จานครับ
ผักต่างๆ ค่ะ
ก็มาจัดจานนะครับ ขนาดเฮาเอาไว้ดน เพราะว่ามันจะมีแครอทครับ แครอทมันจะนานสุกแด่ครับ ครับ ฟักทอง แครอทพวกนี้จะนานสุกแด่ แต่พวกผักกาดกวางตุ้ง พวกอื่นเนี่ยมันจะสุกก่อนนะครับ งั้นเขาต้องกลัวถั่วจะสุกงาก็ไหม้ คือโบราณเพิ่นว่าไว้หั่นล่ะ ก็ต้องเอาไว้ดนได้จักหน่อยหนึ่ง
ใบมะกรูดรอง
ดี ดีอยู่ดอก มันค่อยบ่ได้เคี้ยวเนาะ <laughs> เพราะว่าเขาบ่ได้เคี้ยว มาจัดจาน สวยดูดี มีสกุล เพิ่นว่า โอ้ย FC เอ้ย ตอนแรกว่าสิตำแจ่วว่าซั่น ว่าสิตำแจ่ว แล้วบัดนี้ไปเบิ่งก็จะมีน้ำพริกอยู่ น้ำมีแจ่ว
แจ่วปลาแดก
แจ่วปลาร้าอยู่ในตู้เย็นนะครับ ก็สิมากินกับครับ มื้อนี้เมนูของเฮาก็สิมีนึ่งปลานะครับ นึ่งปลากับแจ่วปลาแดก แจ่วปลาร้านี่ละ ครับ ก็เชิญมารับประทานนำกัน เชิญมากินนำกันครับ นึ่งปลาบ้านๆ นึ่งปลาลาวๆ อีสานบ้านเฮาครับ เป็นเมนูพื้นๆ นี่แหละครับ นี่ล่ะเขาเอิ้นอาหารพื้นบ้าน บ่แม่นอาหารตกดินใส่พื้นเด้ครับ <laughs> อันนี้ผมก็เว้าติดตลกเนาะครับเนาะ เพิ่นก็สิมากินกับอัน
แจ่วปลาร้า
แจ่วปลาร้าครับ ซึ่งผมก็ตำใส่กระปุกไว้นะครับ ถ้ามีเวลาโอกาสหน้าครับ ผมจะตำแล้วก็สิมาลงในช่องให้เบิ่งครับว่า ขั้นตอนการตำ วิธีการตำ เครื่องผสมมันมีหยังแด่นะครับ ซึ่งผมตำแล้ว คุณอมรกับลูกๆ เพิ่นก็ว่าแซ่บแซ่บ เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมว่าซั่น ปานผู้เด้อ เพิ่นว่า ครับ ผมเป็นคนตำแจ่วแซ่บตั๊ว ผู้อื่นว่า ผมได้ยินมา คือแม่นเขาเจ้าย่องใส่ผมบ่นี่ <laughs> ครับ มากินนำกันครับ FC ครับ ครับ <laughs> มาเด้อ มากินนำกัน ก็มีบางคนมาถามว่า เอ้า บ้านเจ้านึ่งปลาคือนึ่งง่ายแท้ บัดบ้านข้อยคือนึ่งใส่ข่าตะไคร้ บางบ้านก็เฮ็ดคือจั่งเฮ็ดอ่อมนี่แหมครับ พี่น้องคือสิเข้าใจเนาะ ลักษณะการอ่อมเนาะ ตำพริกตำตะไคร้ใส่นะครับ ผมว่าก็อันนั้นก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ บ่มีไผถูกไผผิดนะครับ สำหรับการเฮ็ดอาหาร นึ่งปลาตำแจ่วพวกนี้บ่มีผิดมีถูกนะครับ การนำเสนออาหารเนี่ย เป็นเพียงการดำเนินในพื้นที่ หรือว่าในบริเวณที่เขาเจ้าดำรงชีพอยู่นั่น เพิ่นจะใช้ลักษณะการทำแบบนี้นะครับ ส่วนอีกเปิงบ้านหนึ่ง อำเภออื่น ตำบลอื่น ก็สิอีกคนละแบบ ก็มีครับที่ผมไปเห็น ก็มี ก็แตกต่างกันเล็กน้อย หรือบางครั้งก็แตกต่างกันชัดเจนเลย อาหารบางอย่าง แต่ผมว่ามันก็บ่มีไผถูกไผผิดดอกเนาะ ก็หมายถึงว่าการรับประทานอาหาร การประกอบอาหาร แม้กระทั่งนึ่งปลาเพิ่นก็ยังใส่บ่คือกัน แม้กระทั่งตำแจ่วเพิ่นก็เฮ็ดบ่คือกันครับ อันนี้ก็ถือว่าก็เป็นอีกช่องทางหนึ่ง หรือว่าเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ในการนำเสนอตำแจ่ว นึ่งปลา ลวกผัก ไทบ้านนี้เพิ่นเฮ็ดจั่งใด ไทบ้านนั้นเพิ่นเฮ็ดจั่งใด กะคละเคล้ากันไปถึงขนบธรรมเนียมประเพณีแต่ละเปิงบ้านเนาะครับเนาะ ครับผม